ทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยชอบคนเขมรหรือว่าคนกัมพูชา สำบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะและก็ฝากความคิดฮอดเนาะไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่รับชมคลิปข้าพเจ้าเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะ ของเดือนแรกเนาะถือว่า ผู้ใดได้รับเงินก็คงจะได้รับเงินไปที่เรียบร้อยเนาะสิ้นเดือนแล้วมื้อนี้เราจะ พาทุกคนเนาะมาเว้าเรื่องที่ว่า ทำไม คนไทยถึงไม่ค่อยชอบคนเขมรหรือว่าคนกัมพูชาเนาะ ส่วนความคิดเห็นของข้าพเจ้านี่ก็คือว่า เป็นหยังคือว่าบ่ค่อยมักก็คือคนกัมพูชานี่จะก๊อปปี้เนาะคล้ายๆว่า ก๊อปปี้ งานทุกงานเนาะที่ ที่เขาสามารถก๊อปปี้ได้เลยว่า แบบว่า อยากนำของผู้อื่นเนาะมาเป็นของเจ้าของประมาณนี้ที่ว่าคนไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สมมุติว่าเนาะอันนี้ก็ ก็คือว่าจังว่าหลายๆเรื่องเนาะที่ทางฝั่งไทยเนาะ ได้โต้เถียง เนาะ กับ ทางประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรเนาะ หนึ่งก็คือ เรื่องมวยเนาะหนึ่งคือเรื่องมวย มวยนี่มัน เป็นของไผ เนาะ ของคุณขแมต้นกำเนิดเนาะของมวยไทยเลยนะเนาะ ของมวยไทยนี่คือคุณขแมเนาะ เรื่องแบบนี้เนาะ มันก็คืออาเซียนเฮานี่เนาะหรือว่าเอเชียเฮาอาเซียนเฮานี่เนาะ มันกะ การต่อสู้เนาะสมัยก่อนเนาะมันก็คล้ายๆกันเนาะ ถ้า เจ้าคุณขแมเนาะ เขมรนั่นนะเนาะ กะให้เจ้า ไปห้องเนาะว่ามวย เขมรกับว่าคุณขแมเนาะก็แล้วแต่เจ้าเนาะอันนี้มวยไทยเนาะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยอยู่แล้วเนาะเออกะตรงนี้ก็ให้เป็นของไทยเนาะอันนี้เพิ่นจะ แอบอ้างเนาะแอบอ้างเลยว่า แอบอ้างเอาเบิดสุอันสุแนวคิดว่าเป็นของเพิ่นเนาะอย่างเช่นที่สปป.ลาวก็ว่า วัดภูจำปาสักเนาะ เต้นบัดสลบเนาะเต้นอัน เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติลาวเนาะท่าฟ้อนคันว่าแล้วกันเนาะที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์เนาะที่ว่าขึ้นชื่อในประเทศลาวอันนี้ก็ของเพิ่นเพิ่นว่า เอออันนี้ก็เป็นของเขมรเนาะแล้วก็วัดภูจำปาสักเนาะก็เคยเป็นของเขมรเนาะ อันใดก็เป็นของเพิ่นเบิดเนาะอย่างประเทศไทยนี่ก็เคยเป็นของเขมรเนาะเออ อันใด ที่บ่แม่นของเขมรแน่เนาะนั่นล่ะเหตุผลที่ว่า มวยก็ของเขมรนั่นแหละเหตุผลที่ว่าคนเขมรเนาะ คนไทย ถึงบ่ค่อยมักเนาะ ถือว่า มีทุกเรื่องราวเนาะที่ดราม่าเนาะอย่างเช่นเพลงเนาะข้าพเจ้าไปเบิ่งนี่ก็ หลายๆผลงานเพลงเนาะ ที่ว่า เอาไป เนาะ เรียบเรียงเนาะให้เป็น คล้ายๆฉบับเขมรเขมรเนาะแต่ว่ามันก็ยัง เป็นเอกลักษณ์เนาะของเพลงไทยคือเก่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเพลงไทยเนาะมันสิเปลี่ยนแปลงไปเป็นเพลงอื่นก็บ่ได้เนาะ แล้วก็ ยกตัวอย่างคือว่า ลิซ่าเนาะ ลิซ่า ก็มีฮอดลิซ่าเขมรเนาะเอออันนี้ก็ บ่ฮู้จั่งใดเนาะ อย่างคือแม่นาคพระโขนงเนาะหนังไทย ไปทางพุ่นก็แม่นุ่นเนาะเออ หลายๆอย่างเนาะบ่ว่าชุดไทยเนาะแต่ว่าชุดนี่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะเอออันนี้ก็มันคล้ายๆกันก็บ่ว่ากันเนาะเอออันนี้ความเห็นความคิด ความเห็นของไผมันเนาะอย่างว่าประเทศลาวนี่มีมีเรื่องแม่นาคบ่มีเรื่องขุนแผนขุนช้างนี่มีหมดเนาะแต่ละประเทศนี่ สองสาม สองสามประเทศนี่นะถือว่ามีเบิดเนาะ ที่ว่าเรื่องราวคล้ายๆกันเนาะ แต่ เพราะว่าในสมัยก่อนเนาะมันก็บ่ฮู้รายละเอียดว่า มันบ่มีประเทศเนาะสมัยก่อนเออมันก็บ่มีพาสปอร์ตบ่มีวีซ่าเนาะเออมันก็ ในสมัยก่อนเนาะก็เพิ่นก็จดบันทึกมาให้เราเนาะบ่ฮู้ว่าของ บทบันทึกหรือว่าหลักฐานที่ว่าเป็นตำราเนาะในสมัยก่อนว่า ของไผเกิดก่อนหรือว่า ของไผที่เป็น ความจริงแท้เนาะเออนั่นแหละ เพราะว่าในสมัยก่อนมัน เป็นอาณาจักรเนาะหรือว่าเป็นแคว้นที่เพิ่นฮ้องเนาะเออมันบ่ได้แม่นประเทศเนาะเออ อย่างสมัยก่อนคือกัมพูกัมพูเชียหรือว่ากัมพูชานี่เนาะ มันก็พัฒนาเนาะมันก็บ่แบบนี้เนาะเออถือว่า ในสมัยปกครองแต่กี้เนาะขนาด ประเทศไทยหรือว่าคนไทยในสมัยก่อนเนาะคนสยามในสมัยก่อนก็ยังได้ไปทำงานที่ เขมรเนาะเออ อันนี้แหละความเหลื่อมล้ำเนาะยุคกาลมันเปลี่ยนไปเนาะประเทศไทยนี่ก็ เจริญเนาะเจริญก่อนหมู่ในอาเซียนสิบประเทศเฮานี่นะเออ ถือว่าเจริญเนาะ เจริญเจริญหลายเนาะอืม ถามว่าเจริญ มันก็ในอาเซียนเฮามันก็มีประเทศที่รวยมันก็แม่นเนาะมันก็บ่แม่นแต่ไทยดอกเนาะแต่ว่า ถามว่าประเทศนี้มันเจริญไวน่าก็น่าจะ ประเทศไทยนี่แหละเนาะในความคิดของเฮาดอกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม มื้อนี้สิขอกล่าวคำว่า สำบายดี